อันนี้หวยลูกเทพทำแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
หวยลูกเทพทำแค่นี้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าแม่เชิญขันเทพลงมา ยี่สิบสี่ ขัน
อ่า
นะคะ แล้วก็เลขที่ได้นี่คือในถังนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ
ตามที่คุณประวัติได้เห็นเลยค่ะ ให้ทุกคนที่ได้มาที่นี่ให้มีโชคลาภ
อืม
นะให้ได้เป็นที่พึ่งพานะลูกนะ
สี่มานะเดี๋ยวจะอ่าน
อันแน่นอน
<laughs> แน่นอนนะ
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูอาจารย์ใจก่อนนะ เผาเย็นและค่ำๆเห็นก็บอกว่า ตัวเลขเริ่มจะขึ้นแล้ว เห็นอาจารย์ใจบอกมีตัวเลขแล้ว พากันมุงดูอะไรไม่รู้นะครับ เดินไปดูนะ เห็นเลขอะไรตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็น เอามีใครเห็นนะ ไหน
ที่
อ่า
อาจารย์ใจอ่ะอาจารย์
ที่อาจารย์ใจเห็น
เลขลอยขึ้นมาเลย
อาจารย์ใจบอกว่าเห็นเลขลอยขึ้นมาเลยเหรอ ขึ้นมาเลยอาจารย์ใจ
นี่ไง
อืม
หลักฐานมีอยู่นี่ไง
ลอยมากับไฟอ่ะ
ไหนเนี่ยนะ
เนี่ยหลักฐาน
อาจารย์ใจเห็นเป็นเลขอะไรอ่ะ
เห็นเป็นเลขเจ็ดหนึ่งตัวแต่เลขอื่นไม่รู้
อืม
เลขเจ็ดนะเห็นชัดมาก
อืม
แต่เลขอื่นนะไม่รู้
อืม
เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเลขเจ็ดชัดมาก
อ่านแต่พี่ก๊อตอ่านอ่านอ่านพี่ก๊อต
ยิ่งชัด เห็นไหม
อืมยิงชัดอ่ะ
เนี่ย
เห็นเลขเจ็ดนะ
อ่ามันสะท้อนกันไม่ถ่ายทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ ขอแบบ ใกล้ๆนะ
มาไถมา
ก็เป็นเจ็ดเนาะ
เจ็ดชัดมาก
เจ็ด เจ็ดสามอ่ะ
มันต้องดูตอนที่
เพราะว่า
ขอดูตัวเมื่อกี้
เปลวเขาพ้นอันนี้มา
แต่ขึ้นขึ้นเตาที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ โอเค
ตรงไหนขึ้นเตาไหน
เตานี้
เตานี้
ตัวเนี้ยอันเนี้ยขึ้นเตานี้
อืม
แต่อีกตัวนึงขึ้นเตาเตาต่อไปถัดต่อไป
ขึ้นเตาโน้น
ใช่เพราะถ่ายทั้งหมด สี่บานจะขึ้นอยู่แค่สองเตานี้
อืม
ขึ้นอยู่แค่สองเตานี้
เห็นขึ้นลักษณะตรงไหนอาจารย์ใจเมื่อกี้ขึ้นตรงเปลว
ขึ้นฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ด้านนี้ เพราะว่าเราถ่ายจากต้นแม่ตะเคียนเข้ามาทางนี้จะขึ้นด้านนี้
อืม อ๋อ ก็คือถ่ายยืนถ่ายจากฝั่งแม่ตะเคียน
ใช่ถ่ายเข้ามาจะขึ้นฝั่งนี้
ฝั่งนี้ถ่ายมาเข้ามา
ใช่
อ๋อไหนขอดูอีกรอบหนึ่งว่ามีตัวอะไรนะเมื่อกี้
อันนี้จะมีอยู่ตัวเดียว
อันนี้ อันนี้ อันนี้เห็นชัดอยู่นะ
อันนี้ตัวเดียวนะ
อันนี้เห็นชัดตัวเดียว
แต่ อันเนี้ย มันจะมีเลขอยู่สามตัวแต่ไม่แน่ใจว่ามีตัวใดบ้าง
อ่า เดี๋ยวขอดูน้ำแป๊บนะ มือนิ่งๆนะ มืออย่าสั่นนะ
ก็เห็นเจ็ดเหมือนกัน
เย็นแล้วสั่นแล้วเนาะ
อ่า
เจ็ดสีเปล่าคุณแม่เห็นสี
แต่หนูเห็นอยู่แต่หนูเห็นอยู่หัวตรงนั้น
เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด
และข้างบนจะมีเงาแต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรไม่ชัดแต่เจ็ดชัดมาก
อืม อ่าฮะ อ่า ส่งดู คิดว่าเจ็ดสามนะ
สามเนาะ
เจ็ดสาม
อันเนี้ย
ก็น่าจะเหมือนอยู่นะ
โทษนะคะ อันเนี้ยหนูว่าสามไหม
อืม
ใช่ใช่ไหม
อืม
ข้างหลังเลขเจ็ดใช่ไหม
อ่าอาจจะเป็นเจ็ดสามอันนี้อันตรงนี้เป็นกลับมากลับสาม
ใช่
อืม
ตรงนี้ก็สามสามด้วยมีแล้วก็เจ็ดข้างหลังอ่ะ
ไม่ได้เรียงเขาไม่ได้เรียงกันเหรอเนาะ
ใช่
อ่าไม่ได้เรียงแต่อาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้เดี๋ยวมารอดู
ใช่
เอ๊ะแต่ข้างบนนี่ก็เหมือนเลขเจ็ดเหมือนกันนะ
นะ
แต่เรารอดู
นี่ค่ะอาจารย์อาจารย์ใจอันนี้นะคะเนี่ย
อ่า
นี่ค่ะ
มันเงาเ
อืม
ใช่เนี่ย
งาอืม
ค่ะ
เนี่ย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 
เออนะของคนพี่ก็ใช่นะ
อันเนี้ยชัดเจนเลยของ
อ่าใช่
ค่ะ
พี่อะตรงปลาย
คุณพี่ถือ
แน่แน่
มันอะ
ดูสิ
ตรงไฟไฟ
เจ็ดมาแน่แน่หนึ่งตัวแล้วล่ะ
ไหนไหนดูตรงปลายของคุณพี่ดิ
เนี่ยอันนี้ อ่ะอ่ะอันนี้นะคะเพราะขยาย นี่ค่ะ
อ่าของคุณพี่นะครับนี่เจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวเรารอดูกันอีก
เออ
มีเจ็ดนะตอนนี้มี
ทีหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดอยู่นะ
แต่หนูเห็นหัวไม้เมื่อกี้เป็นเจ็ด
เจ็ดสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
เป็นสี่เจ็ดหนึ่ง
อืม
หัวไม้เนี่ย
อะไรนะ
เห็นหัวไม้อะแต่
มีสี่หนึ่งโดนอั้นแน่นอน <laughs>
เออแต่ไม่ใช่เปลวแต่ไม่ใช่เปลวอันนี้นะ
อ่า
ถ้ามีสี่หนึ่งเข้ามาโดนอั้นแน่นอน
เห็นเป็นสี่เจ็ดหนึ่ง
ทำไมทำไมโดนอัน
เอาเลือกตั้งวันที่สิบสี่เนาะ
เออใช่
อ่าสี่เจ็ดหนึ่งนี่
ใครก็เก่งหนึ่งสี่กันทั้งนั้น
เออ
หนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ใช่
แหม จะใจพูดมีเหตุผลอีกแล้ว
ป่านนี้เจ้ามืออั้นไปเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยว ทำไมไม่ทำไมไม่ขึ้นให้แดงๆอีกเนาะสักอีก งวดนี้เอาสักสามตัวขึ้นแดงๆให้
เอาชัดๆเลย
เอาชัดๆเหมือนตอนที่จุดครั้งนั้นนะ จำได้ไหมตอนที่ให้ครั้งนั้นน่ะ เอาแบบแดงๆขึ้นมาให้เห็นเลยนะ
แห่สองเตานี่ดิ ตอนตานู้นแห่ด้านตานี้เลยหน่อย ผมไม่ได้นอนนะ
ก็กำลังเล็งหาอยู่นะครับเผื่อว่าจะมีขึ้นให้เห็นนะ ยังไม่เห็นขึ้นให้ เดี๋ยวมาเราค่ำๆมา
อาจารย์ใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูอันนี้ เอ้า
อาจารย์อาจารย์ไปใส่
อ๋อ
ไม่ใช่ที่ถ่าย
วันที่ส่งมาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม พากันส่องดูเลข
อืม
เป็นเลขอะไรกัน
เอานะ ยังไง ผมมั่นใจ
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดแน่นอน
เจ็ดมาแน่นอน
เจ็ด
เพราะว่าขึ้นถึงสองเตาเนี่ยตัวเดียวกันนะ
อ่า
แล้วใครถ่ายก็ยังอยู่
ใช่
ใครก็เห็นเจ็ดใช่ไหม
เพราะว่าตรง
เจ็ด
ไปปลายไปปลาย
ใครถ่ายก็เห็นเจ็ด
ครับ
เพลิงก็ยังเป็นเลขเจ็ดนะนะ
เตาที่สิบเอ็ดกับเตาที่สิบสองขึ้นเลขตัวเดียวกัน
อืม อ่า เอา อืมอยากให้ขึ้นมาจะจะได้เห็นจะจะไปเลย เดี๋ยวมาติดตามว่าแม่พรามจะมีตัวไหนมาฝากครับเป็นนี้ด้วย ยังไม่เห็นขึ้นนะ ที่ใคร ใครที่มีนะครับดวงตาสัมพันธ์นะครับ หรือว่าสัมผัสที่เจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถแคปนะครับ แคปแล้วก็ดูตัวเลขนะดูตัวเลขเพื่อที่จะเป็นตัวเลขมงคลนะครับ เนี่ยนะครับ ดูดีๆนะครับ เพื่อใครจะเห็นนะครับ จะเห็นนะครับ เป็นตัวไหนเป็นเลขอะไรนะครับ แคปแล้วก็ซูมดูก็ได้นะครับ แคปแล้วก็ซูมดูก็ได้นะครับ ว่า มีเลขอะไรอาจจะเห็นเลขไม่เหมือนกันนะครับ อธิษฐานนะครับขอนะครับกุมารเทพครับ อธิษฐานขอกุมารเทพกันนะครับ ว่า ให้เห็นตัวแดงๆเนาะให้เห็นตัวแดงๆขึ้นมานะครับขอขอให้เป็นเลขมงคลนะครับ ให้เป็นเลขมงคลตรงเนี้ยมันเหมือนมีตัวเลขขึ้นมานะ เมื่อกี้อาจารย์ใจบอกว่าเห็นเจ็ดนะครับ อ่าก็เคลียร์แล้ว ไม่เห็นละนะครับ ต้องแคปนะบางทีต้องแคปแล้วเอาไปดูเนาะ ต้องแคปแล้วเอาไปดูนะครับ ครับนี่ก็ดึกแล้วครับ แม่พราหมณ์ก็น่าจะ ทำพิธี หยดน้ำตาเทียนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าแม่พราหมณ์หยดน้ำตาเทียนนะครับ อยู่ทางโน้นนะครับ จะมีตัวไหนมีเลขอะไรนะครับ ก็มาดูกันครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าแม่พราหมณ์เริ่มหยดน้ำตาเทียนนะครับ เป็นขันน้ำมนต์ขันแรกนะครับ ขันน้ำมนต์ขันแรกนะครับ แม่พราหมณ์ก็ทำพิธีนะครับหยดน้ำตาเทียนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่า หยดน้ำตาเทียนเนี่ยจะมีตัวไหนเนาะนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ติดตามชมกัน นี่ก็บริเวณเผานะครับ ก็เผายังเผายังไม่เสร็จนะครับ อืม ใช่เป็นเลขนี้
ให้ตัวเลขนี้ทะเบียนรถคุณประวัติต้องสองสอง
อืม แปดห้าสี่
ใช่
เป็นเลขแปดห้าสี่ อันนี้ที่ขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์นะครับของแม่พรามนะครับกับเลขแปดห้าสี่นะครับแปดห้าสี่นะครับ ก็เลขใน เตานะครับก็ตามอาจารย์ใจแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ลองไปดูนะครับ กับเลขที่อาจารย์ใจให้มานะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็น วันนี้ก็ดึกนะครับดึกอยู่นะครับก็วันนี้แม่พรามก็ ทำพิธีหยดหยดน้ำตาเทียนนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับและรอคอยรู้สึกว่า รอบที่นั่นที่แม่ส่งเลขไปให้ก็เข้านะ ที่หยดน้ำตาเทียนนะครับแต่แต่แม่พรามทำที่นี่หรือว่าไปทำที่ต้นอะไรนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นตะเคียนเหรอ
ที่ต้นตะเคียนวะ
อันนี้หวยลูกเทพทำแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
หวยลูกเทพทำแค่นี้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมั่นใจแม่เชิญขันเทพลงมา ยี่สิบสี่ ขัน
อ่า
นะคะ แล้วก็เลขที่ได้นี่คือในถังนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ
ตามที่คุณประวัติได้เห็นเลยค่ะ แม่เชื่อลูกเทพศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อืม เชื่อมั่นในลูกเทพนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ลูกเทพก็ให้ตลอดเวลาเราทำพิธี
ให้ตลอดค่ะเวลาที่มีพิธี
เวลาทำพิธีปุ๊บก็ให้ครับบางทีก็ให้แบบตัวแดงๆมาเลยนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ให้ตามขันน้ำมนต์ตามที่แม่พราหมณ์ให้บ้างให้ตามเลขของอ่าสัปเหร่อบ้างอะไรเนี่ยแล้วแต่นะครับบางทีมันมามันจังหวะให้เลขนะครับจังหวะให้เลขตัวไหนแต่อันเนี้ยก็ลองไปพิจารณากันดูกับเลขแปดห้าสี่นะครับแปดห้าสี่ที่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอดประวัติเห็นนะครับใครอาจจะเห็นเป็นเลขอื่นก็แล้วแต่เนาะไม่ไม่สามารถที่จะจะชุกนำพาให้ทุกคนนี่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินอยู่ในกระเป๋าของตัวเอง
ถ้าใคร ถูกต้องค่ะนะ
จะซื้อก็ต้องคิดให้ดีนะครับจะเชื่อก็ต้องคิดให้ดี
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ
อ่า
เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ
อ่า
ก็ขอให้ทุกคนมีโชค ขอให้คนที่ได้มาร่วมส่งเทพบริสุทธิ์ให้คุณพ่อคุณแม่เขามีโชคกันนะ
อ่า ครับ
ขอลูกเทพบริสุทธิ์ทำหน้าที่นะลูกนะ
อืม อืม
ให้ทุกคนที่ได้มาที่นี่ให้มีโชคลาภ
อืม
นะให้ได้เป็นที่พึ่งพานะลูกนะ
อืม
นี่แหละสาธุจ้า
สาธุสาธุขอขอให้ลูกเทพนะครับดลจิตดลใจดลบันดาลให้ลูกที่จะออกเนี่ยให้เป็นตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเลขของอาจารย์ใจยังสงสัยอยู่ว่าเลขเจ็ดหรือเปล่า
จ้าสาธุค่ะ จ้า
ไม่เป็นไร
จ้า
<laughs> ในใน
เป็นแนวทาง
ในตัวของอาจารย์ใจก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะที่ผมสังเกตแล้วก็อาจารย์ใจบอกว่าอย่าเอาเจ็ดหนึ่งสี่มานะเดี๋ยวจะอ่าน
น้ำมนต์
อันแน่นอน
แน่นอนนะ
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับ
อะไร
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
มองเป็นอะไร นี่ถ่ายดูต้องต้องให้มีไฟ
อ่า นี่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 
จะได้เห็น อืม
อ่ะส่องไฟให้นะครับ
เอาให้ชิด
อ่า
ค่า
ขอบถัง
โอ
ค่า
้
ค่าสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
<laughs>
คิดไม่แพง
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลูก
อันเนี้ยแปด
อ่า
สองสี่หรือแปดห้าสี่ก็ได้เนาะ
อ๋ออ่า
เนาะ
จะแปดสองสี่ก็ได้แปดห้าสี่ก็ได้
แม่
อืม
ห่วงเลยยังไม่ทำอะไรนะอาไฟเหรอ
นี่ไงลูกเดินไปที่ลูกเดินไปเดินมาก็นะ
อืม อ่ะใครต้องการอาบไฟนะครับ
ไป
ก็มาอาบเอาเองเด้อ
เดินเดินไปเดินมาแล้วก็อธิษฐานจิตลูกนะให้เผาความทุกข์ความโศกไปให้คนที่มาทำพิธีแก้กรรมทำแท้งหลังจากที่เราได้เผาลูกเทพแล้วแม่จะให้เขาเดินผ่านไฟลูก
อืม
เพราะไฟเป็นของบริสุทธิ์
อือฮึ
หลายๆคนที่เขาหากินไม่ขึ้นหลังจากที่เขามาผ่านไฟตรงนี้กลับไปโชคดีมีลาภลูก
ครับ
นะแล้วก็ถูกหวยทั้งปีลูก
อืม
จากเมื่อไฟที่แล้วเนี่ยคือได้เห็นผลจริงๆลูก
อ่า อ่าฮะ
นะ
ก็
ก็ยังคิดถึงน้องปังๆอยู่นะ
<laughs> ก็มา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 เดินผ่านไฟก็คืออาบน้ำไฟนั่นแหละ
<laughs> คิดถึงเจ้าปังๆค่ะ
ก็คือเหมือนอาบน้ำไฟใต้แสงจันทร์นะครับใต้ท้องฟ้าที่บริสุทธิ์นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาพรมน้ำมนต์ที่เป็นน้ำมนต์ที่นี่ก็คือน้ำมนต์รองจากฝนนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือรองจากฝนทุกทุกถังทุกขันเลยนะครับใครก็นำเอาไปอาบได้เอาไป
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่านี่ได้นะครับ นี่ก็เป็น ขันน้ำมนต์นะครับอันนี้
น้ำมนต์ของเทพบริสุทธิ์เราจะหอมลูก
อืมนะนี่ก็
อ่านะให้เผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีไปลูก ให้หมดเคราะห์หมดโศกลูก
จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
จะอ่าเดินกราบลูก
มี
สาธุลูก
มีเงินมีทองเก็บเงินถังเงินถุง
สาธุลูกให้เจริญรุ่งเรืองลูก
นะครับมีเงินฝากธนาคารร้อยล้านพันล้านนะครับ
งานเยอะๆงานเยอะๆเงินเยอะๆลูก
อืม อ่านะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้มีเงินเก็บเงินใช้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็
สาธุจ้ะ
อะไรที่ดีที่สุดไม่เท่าสุขกับสุขภาพตัวเองนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ ทุกอย่างนะครับ ก็เป็นไปด้วยที่เรากำหนด แล้วก็เทวดากำหนดให้เราเดินนะครับ ก็ขอบคุณแม่พรามอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็รอมาติดตามเนาะนะครับว่า สิบมิถุนายนนะครับ ก็ใครที่จะทำบุญจะร่วมพิธีกรรมนี้นะครับ การส่งเทพนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อทางสำนักแม่พรามหรือว่าติดต่อทางแอดประวัติได้เลยนะครับ ก็สามารถจองคิวไว้ก่อน เพราะว่าคิวเต็มทุกรอบแน่นอนล้นทุกรอบแน่นอน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
จองก่อนได้ทำก่อนนะครับ
ถูกต้อง
คิวเต็มก็รันไปเดือนถัดไปนะครับเราก็จะมีอีกประมาณ
ใช่ใช่จ้ะ
เจ็ดรอบนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่หนึ่งนะก็เหลืออีกหกเท่ากับเหลืออีกหกนะครับอ่ะโอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่พรามนะครับขอบคุณแม่
อ่าขอบคุณแอดประวัติมากนะคะทุกคนที่ได้มาที่นี่ก็โดยเฉพาะ คือสิทธิพิเศษในการที่เป็นมาแนะนำมาจากแอดประวัตินะคะแม่จะดูแลเป็นอย่างดีค่ะลูก
ครับ ครับผม
นะแม่จะให้เป็นที่ปรึกษาให้เป็นอย่างดีก็เราได้เจอกันเพราะแอดประวัตินะคะลูกนะก็ช่วยแอด กด subscribe กดไลค์ให้แอดให้แอดประวัติด้วยนะลูกนะ จ้ะโอเคฝากไว้ด้วยลูกจ้าจ้าสวัสดีจ้า
อืมโอเคครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหก หนึ่งสอง